នេះវាមក
ยายเคยมาไหว้ทุกงวดเลยบ่
ទេយាយលឺតែគេត្រូវគេត្រូវចិនច្រើនតែយាយគេមិនបានអោយទេណាអោយតែគេឯងឯងក៏យាយក៏គេអោយបានតែផឹកទៅស៊ីនោះ
ยายจะขอด้วยอะไรขอด้วยธูป
នេះក៏អោយមកនោះ
อ๋อเอาธูปเสียงทายนะขอเลยยายขอเลย
ธูปเสียงทาย
เอาแม่นๆเด้อยายเด้อ
អូគេវាចូលយ៉ាងណាខ្ញុំឃើញអឺ
อันนี้มีน้ำส้มน้ำแดง
សុំ មក គុណចៅ
แต่มีขนมด้วยโอ้นี่นะครับ ลุงชอบนะครับ
មកពី
ลุงชอบมาขอด้วยวันนี้
ได้ได้ได้เป๊ะๆเลยนะ
ครับชื่อก็เพราะเลยครับ ชอบ
ครับชอบ
ได้ก็เป๊ะๆเลยว่ะ
เป๊ะๆเลย
อ๋อเข้าตรงๆเลย
เออแน่นอนเลยเออ
สามตัว
ลูกหลาน
กุมาร
โอ้ย
มาขอเลข
ขนุนเนาะ
สองตัวสามตัวแล้วก็ลอตเตอรี่
สองตัวลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่ให้ให้มาเป๊ะๆเลยนะลูกหลานอยากได้
เอาสามตัวตรงๆเลยเนาะ
สามตัวตรงๆเลยเด้อ
เชฟบอกไหน
มีที่เปล่า
เออบาทให้
เอาดินใส่ ใส่ฝานั่นก็ได้มั้ย
อืม
หืม
เอ
สาธุ
เด
อ้นี่คนเจ้ามาពីឆ្ងាយនេះគេមក សុំ
อเดี๋ยวพอ อืม
อืม
สำเร็จสม
អុយ សុំលេខ
เลขสมเล็ก
เวอร์
សុំមើ
สมเบอร์มือเตตาทำเอ้ยเตอ้อยให้เจ้า
អ
เอาไว้เนาะ
ូនេះ សុំមើ
อ้อยให้มันอ้อยนาโต
บ้าน
តាយាយអើយនេះ
โอ้ยนานถวายไว้เนาะแต่
อื
មក ទេ
ม ม
ขนีมกลองก็มีอะไรก็มีน้ำแดงก็มี
โอ้มีทุกอย่าง
មកសុទ្ធសានេះ
อธิษฐานดังๆยายพูดดัง
อืม คนเจ้าสมเลขเธอเด้อ
អី អត់បចេះ ខ្មែរអូ អត់បចេះ
ยายจะคำเมน
โยน
ចេះសៀប ចេះអី ណូ
ยายเขมรยายเขมรก็ได้
มีเขมรเลยเนาะ
ๆยายกระแม่โตยายกระ
โอ้ยายเขมร
เขมร
แม่โต
ตน่ะคน
ปะเก
អ
เจ้าสมเลขสมเบอร์เด้อตายายเออ
ូ ជាបុត្រ ទេវតា ពុទ្ធ ថ្ងៃបែមួយ ម៉ោងហំ ដល់
ให้ เออนู่นให้ก็ใจมือจำจำ
ហំដល់សេរីបើ ចេញសេរី
นี่ นะ
ស៊ីម៉ោង
อืม
อืม
ហំចេញ ហើយនេះឲ្យមកដ
อืม โอ้ยใจตรองตรองเด้อ
ើនេះ មក តង់ត្រង់ លើមក តង់ ត្រង់
ใบตู้เลยใบตู้เลย
ពុទ្ធទេវតា ពុទ្ធពធរិគុណចៅមក បូឆា
สามตัวเด้อสามตัว
อากิยายเพราะอากิกยาย
សព សា
อืม
ช่าง
อืม
បូឆាសពសាជាល្អដឺនេះគុណ
อืม
ចៅមកពីឆ្ងាយក៏ចេះในวันที่สิบสี่គេហើយធ្វើកន្ធាននេះក៏អុយว่าចំចំเลยแม่นแม่นเลย
อื มจับไป
ចាចាល្អចា ចា
สา ธุสาธุ
สาธุ
โอ
สาธ
สาธุ
้สาธุสาธุ
ุ เออ
យាយកនងនេះប្រចាំឯង
เออ
น้อนี่นอยายอะไรมาขอโชคยาย
ยายเรนยายเรน
ยายเรนยายเลน
เรน
ยายเรน
ยายเรน
ยายเลนพูด
มาจากกัมพูชาครับอืม
มันจาก
อืม
ยายเลนกัมพูชาบ่
ครับ อืมแกมาจากกัมพูชา
อ๋อก็มาจากกัมพูชา
ดูหน้าตาก็รู้แล้วว่ากัมพูชา
อืมหน้าตา
ยายพูดเขมรได้ไหมนี่
អញ្ចឹង
พูดเขมรก็คนเขมรน่ะเนาะ
ยายเป็นคนเขมรไหมนี่ยาย
เขมรเขมร
អូដែលនិយាយថាសម័យកុម្មុយនីសមាញ់មក
อืม
อืม นี่ให้
បាបា បាញ់
អានោះ
แต่ก่อนสวะ
មិនងាប់
ยัง
คอมมิวนิสต์ยิงแกไม่ตายนะ
នោះ ទ េនោះ យាយនោះមិនមួនេះមាញ់
อืม
อ๋ออ๋อ
យាយ នោះបាញ់
អូ
មិនងឹបនេះបាញ់จะរែងលឹង
ยายยายเอ้ยเอ้ย
อืม อืม
មួន
อ๋ออ๋ออ๋อเมนให้เยี่ยมบ้านโม
อ๋อ ยายแต่ก่อนนี่คอมมิวนิสต์โอ้ยอะไร แถวนี้เป็นคอมอะไรคอมมิวนิสต์บ่แถวนี้
អីតនត្រង់ណាគេថា
โอ้
อืม
ខុំនិត ខុំនិត
สมัยนานมากเลยได้นี่
เดี๋ยวนานหอยน้องกันนะ
ក្រសៅបងប្អូនចាប់ដៃផង គ្នា
อ่าตอน ตอน
อืม
មួ
เขายิงปืนใจมามาลงนี่นะ
โอ้เขายิงปืนใหญ่มาลง
ลงนี่เลย
ไอ้สมัย
ติดชายแดนเลย
นี่เลย
แต่ก่อนอืมติดชายแดน
เนาะตรงนี้เนาะ
อ๋อ
แล้วสินยินเสียงวีดตุ๊บอืม
ตุ้ม
นุ่มเออ
โดนยายยายไม่ตาย
อืม
ไม
โดนยายยายไม่ตาย
่คนที่
ดู
ยายอีกคนนึง
เมื่อกี้นะ
บ่
ได้ยินเวลามัน
โอ้ย
ไม่ตาย
ตกมันก็เสียงดัง
แปลเขมรให้คอยเป็นเป็นไทยให้คอยแน่นี่คอยละเมิดเติบเลย
อืม
แล้วก็จับเนาะบ้องโอนจับได้ได้มวยได้จับบันใบเนี่ยโอ้เนี่ย
โอ้
อืม
โอ้
อ๋อ
โตใจวิเตีย
โอ้ระเบิดมันตกที่บ้านกับ
จ้า
โอ้ย
เชิงที่บ้านคณา
ครับ
มันมันยิงมาเสียงดังมาถึงนี้
โอ้มาถึงนี่
ครับเสียงดังเลยเลยบ้านคณายายอพยพมาอยู่โรงเรียนนี้
มาแล้วเลขห้า
อืม
หลายปีแล้ว
หืม
มาแล้วเลขห้า
บ้านคณา
อืม อ๋อ
บ้านคณา
เอ
มันมาตก้แถวแถวนี่
ยมวยจำจำเด้
ครับ
อตายายไม่เอาเว้ย
มาแล้ว
กุมารขนุนนี้จะให้ปริศนาเรื่อยเลยครับ
ปกติก็มีสามตัวแล้วก็สองตัว แต่แต่วันนี้น่ะ
ลุ้นดูว่า
ตัวเล็กมากเลยเลขห้า
งวดนี้จะให้เป็น
น่าจะมีสี่ตัว
อืม
น่าจะมีสี่ตัวเนาะลุ้นลุ้น
ปริศนาหรือเปล่านะครับ ทราบข่าว
ลุ้น
ได้ยินเสียง
ลุ้นลุ้นมา
นะจ๊ะ
ชื่ออะไรนะ
มาบ่อย
รักเลยนะ
กุมารขนุน
กุมารขนุน
จ้า
ยายเรน มาขอเลขกับกุมารขนุนอ๋อยายวันนี้ขอสามตัวตรงๆเลยยายเด้อ
ด้านบนนี้
สาธุ สาธุยาย
บนนี้ก็จะมีไก่ด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าทาง
เอาแม่นๆเลยแม่นๆเลย
เสียงมาก็จะมีไก่นะ
ยายเรนนี่แกจะมาจาก
ไก่อยู่
มีตะเบียดไอ้นู่นเลยเนาะตะเบียดเรื่องอะไร
กัมพูชานะครับ มาจากกัมพูชา
นู่นมันสดสวายบ้านคนเลยเนาะโอ้ยตะเบียดใหญ่ยืนน่ะ
นะบางเมีย เออไหนนั่นวิทย์ดีแค่
ตัวนุ้ยเนาะสกจ้องไหมีแต่พี่ตะน้องไห
กูจัน อืม
คนกินเหล้าน่ะ
ใครบอก ใครบอกยาย
ร้านร้านแกนั่นแหละ
นะ
โอ้บอกเรียกอะไรยายขอเนี่ย
ห้านะ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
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 สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง
จบ
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามเจ็ด
นั่นไงห้าศูนย์พอดีนั่นเห็นไหมน่ะ
นั่นบอกห้าศูนย์มาแล้วบอก
เนี่ย
ห้าศูนย์มั้
ห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์บอก
อืม
หนึ่งศูนย์บ่
อืม
ยายบอกว่าห้าศูนย์ห้าหนึ่งจริงๆตัว
ยังไม่ ยังไม่
เดี๋ยวจะมือ
นั่นยาย ยายเห็นเลขยังยาย
หนูได้ลานให้มาห้าศูนย์กับห้าหนึ่งจะมือนี่เดี๋ยวดูตรงนี้อีก
ไปสิ
เดี๋ยวมันมันออกยังไม่หมด
ดูตรงนี้อีก
ข้างล่าง
เดี๋ยว
จะเหมือนกันไหมเนาะ
ข้างล่างอีก
ออกหมดก่อน
อืม
มันมันเหมือนกันนะยายนะ
อืม
นั่นดี นี่ห้าศูนย์นี่นี่
ห้าศูนย์บ่
อืม
ห้าศูนย์มาถูกแล้วนี่
ตัวเลข
ตา
อืม
ตอนอีมุกหนู
อะไร
เขาได้นะ
ครับ
ตอนไหนงวดที่แล้ว
ไอ้สามแปดนะ
อ๋อสามแปดโอ้ยมันสองงวดมาแล้ว
นั่นแหละเขาบอกว่า บอกยายเขา ยายพันคุณพันฮี
อืม
หัง ไอ้กรีดยางบ้านเองมุก จะลานเขาชื่อมุกเนาะ
อืม
แต่ก็หนู
มือตึ
อ๋อ
ต่อยแม่
บเลย
ลานยายอึมลานยายอึม
น้อยลานยืน
อ๋อเขาบอกว่าพันคูณพันมาจ้ะตัว
ไป
อืม
ไหนเนาะค่ะ
ไปสามสาม
แปดสามสาม
ไอ้เมื่อไอ้ตอน
แปดบ่
แปด
งวดออกออก
ที่ออกก็ออก
โอ้ยที่ออกมา
ออกที่แล้ว
ออก
ไปสาม
นะ
แล้วเหรอ
มาแล้วออกมาแล้วนะ
ร้านร้านร้านเขาบอกไอ้ตอนงวดออกที่แล้วอะออกสามแปด
อืมเมื่อไรจะได้อีกนะตอนนี้เมื่อไรจะ
จ้า
นี่รอรอตะกอนนี่
ได้อีก
อืม
มันบอกอีกหรือเปล่าไม่รู้
จ้า
อืม
อืมบอกให้ซื้อพันคูณพัน
อืม
อืม
แต่ว่ายายเขาไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
อืม
มันจะเลขห้าอีกนะ
โอ้เสียดายมากเลยเนาะ
ร้าน ร้านร้านขัดในไอ้ชื่อไข่มุกไข่มุกร้านเขาร้านยายอึม
กี่ขวบเนาะค่ะ
ไข่มุก
ประมาณมันเรียนแล้วมันประมาณ
อืมแล้ว
ขอดูหน่อย
สองสามขวบสี่ขวบเลยบ่
อะไรมาเลยเลย
อืม
จ้ะ
พี่อะเลขอะไรเนี่ย
ห้าศูนย์น่าจะเลขห้าเลยอีก
อืมเกิดห้าติดบ่มห้าหกจะเมื่อเอาจับสันดิ
ห้า
อืม
ตากุมารขนุนนี่ให้แม่น
หก
หกบอก
บ่ตา
นะครับ
จะมือบ่งหก
ให้แม่นบ่
ไม่รู้ผมไม่เคยมาเหมือนกัน
บ่
แม่น
ผมได้ยินชาวบ้านว่า
ไป
เออ
ถูกแทบทุกงวด
นี่นะ
เขาไปเข้าฝันหรือนี่
ครับ
อ่า
กุมารขนุนให้ไปเข้าฝัน
อืม
อืมไปเข้าฝันถูกสาม
บ่
จ้าถูก
ตัวเลย
โอ
สามตัวตร้งๆเลย
อืม
คนบ้านแถวๆนี้แหละเนาะ
เต้เคยแต่โนบินี่มันเคยโมบินกี่
บ้านตาเตรว
บ้านตาเตรวจ้ะ
โนโนคุกโรบบ้านโนคุกโอบ
บ้านตา บ้านตาเตรว
บ้านตา
อ๋อ
คุกหอม
เตรว
เร็วนะเร็วเนาะเร็วนี้
นี่เตรวนี่แหละ
เจ้านี้จ้ะ
อะไรเนี่ย
ไม่รู้จักชื่อค่ะ แต่หลวง
อืม
โอ้ยกี่บ้านบ้าน
หลวงตาพูดให้ฟัง
เขาใบ
กี่นำเตียนเอง
จ้านั่นแหละ
โอ้บางมันสมเลยเตรเต้น
เอ้ไข่มุก
เขาไปเข้าฝันจ้ะกุมาร
บ้าน อืม
เนาะ
ขนุนนี้ไปเข้าฝัน
ได้สร้อยทองมัวไปจากเมืองเก้าเลยนี่ไข่มุก
อ๋อ โอ้จะมีแต่จุลฟันหาเดินเราขนอ
นี่ห้าศูนย์ไม่ใช่ห้าหนึ่งอีกบ่
โอ้ยห้าเตียน อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วสงสัย
ถ้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่เฮเลยนะ
อืม อืมไอ้ที่ปรับใจอันนู้นเป็นบ้าเนาะ
เฮเลยเหรอ โอ้
บ้าเหล้าบ้า
ยังยังยังโทรศัพท์มันมีตาหัน
เลขทูปนี่มีสี่ตัว
เอ้ามีห้า
โอ้ยนะ
มีมีสี่ตัว
ตัวนี่มีห้ามาอีกแล้ว
ใช่ บางทีเขาก็อาจจะให้ถูก
นะ นะ
มีสี่ตัวบอ
ก็นะอย่าเราอย่าไปว่าเขา
อืมสี่ตัวก็มา
มือครบยังนะจ๊ะ
ดะ
เจย
มาเจอก็เจอ
ทีนี้เราเตรติดบอ
เมียนเมียนติดมุย
อืมอืม
มีสี่ตัวแน่นอนเนาะ
อืม
ก็
ใช่ทูบนี้
มีสี่ตัวเหรอ
อีกสิ
อืม
อ๋อมี
ใช่ทูบอันเนี้ยสี่ตัว
มีสี่ตัวด้วยป่ะ
อืม
มีสี่ตัวแน่นอนอะคิดว่าเนาะเพราะว่า
พ่อ
อืม
ตัวเลขมันเล็กๆอ่ะ
เออมีไหนตัวสี่ตัว
โอ
ทูบ
้เนาะ
เนาะ
อันนี้น่ะสี่ตัวตลอด
ตาเลขห้ามเตียนก่อนนี่
นี่มันเป็นทูบ
นี่นะ
เออ
ห้าบ่
แบบนี้น่ะ
เลขห้ามเตียนเนี่ยนี่
อ๋อนี่นะ
ตัวไหนมาแล้วค่ะคุณยาย
อืม
ตัวไหนมาแล้วบ้างคะ
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้ามาแล้ว
ห้าศูนย์ห้า
โอ้สามตัว
โอ้ได้เลยรอ
เอาร้อยคูณร้อยเลยบ่
นี่บอกยาย
ยายร้อยคูณร้อยเลยเด้อ
บอกยาย ยายเว้ยลอยคุณลอยเลย
ห้าศูนย์ห้าตัวเล็กๆเนาะ
ยายไม่มีอะไรเหลือ
อย่า อย่าลังเล
อืมเออเราจะบ้าเชิง
จะบ้าเชิง
จะบ้าเชงชัดเจน
จะบักว่าชัด
จะบัตรชิง
ชัดเจน อ๋อ
เออจะบัก
จะบ้าเชง จะบ้าเชง
บักเชง
นี่นะครับ จะบ้าเชงเลย นี่มองเห็นเต็ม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 
จะบักเชง จะบักเชง
เตี้ยนจะบ้า
นี่ใหญ่ มันจะบะ
จะบ้าเชฟเหรอ
จะบะเชงเลยเนาะ อ๋อ เต็ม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 เลยนะครับจะบะเชง
บักเชง เออเต็มเต็ม
จะบะเชง
บักเชงว่าชัดชัด
ชัดชัดชัดเจนชัดเจน
เออชัดเจนชัดเจนบักเชง
โอ้โห
จะบาเชงจะบาเชงเหรอ
เออรู้แล้ว
จะบะเชงครับ
ใช่ได้แต่สามตัวป่ะ
รู้รู้แล้ว
ไอ้ดูใกล้ๆ
เออ
เดี๋ยว
จะบ้าเชง
จะบะเชง
ยายว่าจะบาเชงบอก
เออ
จะบ้าจะบ้า
ฮะ
นี่จะมือติด
จะบ้าเชง
จะบ้าเชิง
จะ
จะจะบ้าจะบ้าจะบ้า
จะบะเซง
จะบ้าบอใบไม้บ้า
เออ
บะ
ทูบแต่แตกเนาะ
จะบ้า
จะบะเซงจะบะเซง
ไหน
ชัดเจน ชัดเจน
อืม
นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ใช่
จะบะเซงเลย
จะบ้าเชง
แต่ว่าชัดเจนนะครับ
จะบ้าเชงชอช้างจะบ้าเชง
เออแต่จีจะมือ
มันเหมือน
จะบ้าเชง
มันเหมือนเจ็ดเนาะ
ชอช้างจะบ้าเชง
ใหญ่ใหญ่
มานะ
ตรงไหนไม่มีเลย
จุดตรงไหน
กลางน่ะ
เชงเชง
จะบะเชง
ห้า
นั่นแหละจะบ้าเชง
มันแตกแตกนะ
โอเคครับจะบะ
โอเค
เลขศูนย์บอกตรง
เชง
จะบ้าเชง
กลางน่ะ
เด็กศูนย์
ชัดเจน
ชัดเจน ภาษาเขมรวันละคำนะครับวันนี้นะครับ
ทำไมเลขศูนย์มันแตกอย่างนี้เนาะ
ผมมาได้ภาษาเขมรแล้ว
ยะยะฮักบักอะไรเกิด
คำหนึ่งแล้ว
มีสามตัว
จะบะเชง จะบะเชง
บัก
ห้า
ชัดเจน
เชง
ศูนย์ห้า
ชัดเจน
ชัดเจน
ห้าศูนย์ห้า
มีรอบนี้รอบเดียวนะคะ
แต่มันดูเหมือนกับเลข
โอเคครับ
ที่จุดได้แล้วเลข
เจ็ดเนาะ
โอเค
สวยเจ็ดตรงไหน
เจ็ดเจ็ดรา
มันก็ห้าเจ็ด
ไม่มีเลย
เท
เชง
นะแต่ว่านี่นี่เนี่ยมันมัน
อะไร ก็ยายบอกว่าจะบะเชงแล้วจะบะเชงแล้วชัดเจนแล้ว
ยายเลขอะไรเนี่ยยาย
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าบ่
อืม
เอ๊ะทำไมผมเลขแปลกตัว
จริงไหม โอ้
มันเลขศูนย์นี่
โอ้ใหญ่เว้ย
นี่นี่ขยายใหญ่อ่ะ
เสียหน้าก็ข่อย
พี่ชอบเป็นเลขอะไรเนี่ย
นี่นะนี่นะ
เนี่ยน่ะ
เลขศูนย์มันเว้ย
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าบอกอืม
ใช่ไหม
อืม
จ้าใช่ค่ะ
อืมใช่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 
แต่เลขห้าเลขศูนย์มัน
ใช่นูว่า
อืมห้า
ใช่แล้วบ่
ห้าศูนย์ห้า
ใช่
แต่
อาจารย์
แล้ว
ศูนย์มันไม่ชัดเนาะ
สบะ
อืมมันมันชัดแล้วมันชัดแล้ว
ยาย
ได้แล้ว
สบะเซงไหม
จะบาชิงเลยนูห้า
จะบะเชง
จะมาเชงเลยบ่
สรุปแล้วก็มีตัวเลขสามตัว
เลย จะบะเชงเลย
ห้าศูนย์ห้า
เองเนาะ
ค่ะค่ะ
ห้าศูนย์ห้าเอา
ก็ซื้อห้าศูนย์ก็ห้าหนึ่งยังอนุชา
ตอนแรกว่าสี่ตัวเนาะ
นี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเอง
เออ
เพราะว่าทูบมันยาวอะ
จ้ะ
เนาะ
เนาะ
เอ้ยมันหมดแล้วหมดแค่
อืม
หมด
นั้นเลย
มีแค่สามตัว
แล้ว
อืม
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 สรุปแล้วตัวเลขสามตัวเนาะ
สรุปแล้วนี่สามตัว
อืม
ห้าศูนย์ห้าได้สาม
ห้าศูนย์ห้า
ห้าเลข
ตัว
ห้าศูนย์ห้าจะบ้าเชงเลยยาย
สวย ห้าศูนย์เหมือนที่คุณยายพูดเลยเนาะ
จะบาเชงเลย
อืม
มีหมดอะเนาะ
ใช่
ยายพูดเลย
ห้าศูนย์ห้า
อืมจะบ้าเชงเลยห้าศูนย์ห้า
จะบาเชงเลย
ชอบนะจะบ้าเชงเนี่ย
ชอบ
เออจะมาเชง จะมาเชงไหมยาย
จ้อยไม่บาเชงเด้อ
จะบางเชง <laughs> เอาภาษาเขมรวันละคำนะครับ วันนี้ผมได้ภาษาเขมรไปแล้วภาษาได้มาละคำหนึ่ง
คำว่าชนะ
คือ
จะบาเชง
จะบะเซงจะบะเซงจะบะเซงยายบอกว่าชัดเจนมาก ผมพูดถูกไหม ถ้าพูดไม่ถูกก็ต้องขออภัยภาษาเขาด้วยเด้อ
โอ้โหจะบาเชง
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าภาษาเขาเพี้ยนอีกเนอยายเนอ
จะบาเชงสามตัวห้าศูนย์ห้าจะบาเชงห้าศูนย์ห้าจะบาเชง
ฮะ
ห้าศูนย์ห้าจะบาเชง
อะไรนะ
ยายคุณครับ
จะบ้าเชง
ห้าศูนย์ห้าจะบาเชง
โอ
ชัด้เจนมากยาย
ชัด อืม
ชัดเจนห้าศูนย์ห้าจะบะเชง
เห็นแล้วก็อย่าลืมซื้อนะคะ คุณยาย
เอออย่าลืม
จุด
เออ
นะครับคุณผู้ชม
กับมือด้วยนะคะ
ยายจุด
ยาย
คุณยาย
กับมือด้วย
จุดธูปของเออไอ้กุมารขนุนครับ
ไหน
ตอนนี้ได้ห้า
ไม่
มัน
ศูนย์ห้าครับ
ทำไมไม่ตุ้ยเนี่ยทำไมมันน้อยแท้ของผมน่ะ
อยู่ที่อำเภอ
ไหน ไหนโทรศัพท์เหรอ
ทำไมเล็กแท้
จังหวัดสุรินทร์
ครับโทรศัพท์น่ะมันเล็กแท้ของผมน่ะ
ถ่ายในโทรศัพท์ โอ้มันเล็ก
ณสถานที่นี้เป็น
เอามือ
เอาให้ผม
สถานที่
ตัวเล็ก
เอาดูกับของผมสิ
ปฏิบัติ
ดูของผมสิ
ไม่ไม่ไม่พบจ่าอันนี้ไปไปดูที่บ้าน
ดูของผมมันจะฉบับเชงไหมนี่ นี่มันจะบะเชงไหม
ใช่โอ้จะบาเชงเลย
ซูมซูม
จะบะเชง
อย่าลืมนะครับ
ครับ เดี๋ยวผม
อ่ะให้ดู
ไหน อ่ะไปไหนวะ
จากคนมีฝันครับอย่าลืมติดตามคนมีฝัน
กุมารขนุนครับกุมารขนุน
อืม ช่องคนมีฝันเด้อ
อ่า
ไหนวะ
กุมารถนนเด้อ
ช่วยสนับสนุนคนบ้านเรา
กุมารขนุนบ่แม่นถนนเด้
ไหนเมื่อกี้นะ
เออ ช่วยกดไลค์กดแชร์
กุมารขนุน
นี่จ้ะ
กด Subscribe
ตา
ถ้ามันจะ
ได้ได้
ถ้ายังไงวะ
ส่องเลขบ่เอาส่องเอาส่องใกล้ๆส่องดู
มันจะพา
ให้เห็นเลยให้เห็น ให้เห็นสบะเซงเลย
นี่ เออไกลๆหน่อยให้มันติด
เออ
ยายลุ้นน่ะ ดูยายลุ้นว่ะ
โอ้ยายรุ่นมา
อืมเห็นบ่ยาย
อืมตาหนู
เดี๋ยวครับครับเห็นแล้ว
ยายดู ดูเห็นเห็นไหม
นี
จะต่อยจะต่อย่ยายตุ้ย
หน่อยนี่
อืม
ตุ้ย
ได้แล้ว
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 ไปแล้ว
จะบะเชง
อืมจะบาบอ
ยายไปแล้วบ่ฮะ
นี่ทำความสะอาดให้
คุณผู้ชมนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับ
ทำความ
กะตรงนี้
จะบักเชงนะครับ
ห้าศูนย์ห้าจ้ะ
อันนี้อันนี้ที่
ยายฝากพี่น้องไปซื้อหน่อยยาย
ว่าจะ
เหมือนกัน
เลขอะไรจะบักเชง
ซื้อ
บาเชง
เออให้ยายยาย
ห้าศูนย์ห้าเลยนะ
ห้าศูนย์ห้าจะบาเชงเลย
จะให้เขาซื้ออะไร
โอ้ห้าศูนย์ห้าจะบักเชง
ห้าศูนย์ห้า
จะบาเชงเลย
เลยครับ
ห้าศูนย์ห้า
ตัวนี้เลยเนาะจะบักเชงห้า
ตัวนี้แหละตัว
โอเค
ศูนย์ห้าเนี่ย
ตัวนี้แหละ
อ่ะขอบคุณหลายยาย
ที่ยาย
สถานที่ตรงนี้เป็นไอ้บะวัดอะไรนะ
ห้า ห้าศูนย์ห้า
ยายถือดูที่ห้าศูนย์ห้าจะบักเช
ยายนะ
วัดสวนพุทธธรรม
งไหม เอ๊ะ
สวนพุทธธรรมนะครับ
ใช่ไหมยายเอาหันหันมาทางนี้ยาย
หึ
อืมเสีย
ยายหันมาทางนี้สิหันตัวเลขมาดินี่บอกยาย
อ๋อนี่บ่ที่ยายเห็น
ยายเห็นนี่บอก
อืม
โอ้จะบาเชงเลยห้าศูนย์ห้าเนี่ย
โอ้ยบาเชงเลย
กุมารขนุน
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 ห้าศูนย์ห้ายายบอกว่า
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ชะบะเชง ชะบะเชง
จะบาเชงจะบาเชงยายว่าดังๆหน่อยผม
แอนฟิวเขาว่าอะไรเมื่อกี้
ฮะ
จะบ้าเพลงคือ
ยายว่าอะไร
จะบ้าเชง
ชัดเจน
จะบาเชงอ่า
จะบะเชง
สาธุเด้อยายเด้อครับคุณผู้ชมนะครับ
ชัดเจนค่ะคือชัดเจน
ตัวเลขเราก็ได้แล้วครับ
ชัดเจนจะบ้า
ชัดเจน
ใช่ค่ะ
จริง
กุมารขนุนจะบาเชง
ชบาเชงชัดเจน
วันนี้นะครับ ผมคนลาวนะครับ มาได้คำมาได้ภาษาแล้วภาษาเขมร
เมียเขมรไม่ได้เมียเขมร
<laughs> มาได้ภาษาเขมรล่ะ
หาหาเมียเขมรจะได้
นี้นะครับ
คำหนึ่ง
เก่งๆ
อืมนะครับก็
น้องแอนฟิลบอกว่า ชะบะเซง
ชบาเชง ไม่ใช่ชาบะชบะ
จะบ้า
จะบะ
จ้า
ค่ะ
จะบ้าเชง
จะบะเซงจะบะเซงแปลว่าชัดเจนเด้อ
คน คนลาวอย่างนี้เหรอพูดไม่ชัด
ผมผมผมมาอยู่กับคนเขมรนะเนี่ย <laughs> มาอยู่กับคนเขมรเขาสอนภาษาให้ผมแล้วภาษาหนึ่งคือ
เป้าเขมรปะทอง
เอาเขมรกับทองสบะเซงสบะเซงอยู่นั่นแหละแปลว่าชัดเจนอ่าโอเคนะครับ นี่นะครับห้าศูนย์ห้าชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนเด้อคุณผู้ชมเด้อ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ก่อนนะมึงนะ อะไรนะ
อ่ะเลขสรุปนะคะ กุมารขนุนที่เราจูดได้ห้าศูนย์ห้า
ครับ อืม
แล้วก็คุณยายให้ตอนที่ทูบยังไม่ไม่หมดก็คือห้าศูนย์กับห้าหนึ่งแล้วก็สามเจ็ดหนึ่งที่แกบอกเมื่อกี้เนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ
อืม ครับ ยายบอกว่า สัตว์แห้งหลาย สัตว์แห้งหลาย สัตว์ขนาด
ค่ะ ชบาเชง
ฉบะเชงเลยยาย
กูลืมกด